สวัสดีครับ สวัสดีชาว Facebook YouTube แล้วก็ Socialcam นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแจ้งข่าวนะครับสำหรับแฟนๆ The Face Shop นะครับ เพราะว่า The Face Shop เขากำลังจะไปเปิดเคาน์เตอร์ใหม่นะครับ ที่
ขอ
ห้างเมย่านั่นเองครับเมย่าไลฟ์สไตล์นะครับ ก็คือจะเป็น
เรามองเข้าไปในกล่อง
เคาน์เตอร์นะครับของ The Face Shop ที่กำลังจะไปเปิดชั้น G ครับ จะเปิดวันที่ 6 เมษายนนี้นะครับ แล้วก็ จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีส่วนลดพิเศษนะครับสำหรับคนที่ ไปช็อปหรือว่าลูกค้านะครับที่ไปช็อปก็จะลดได้ข่าวมาว่าน่าจะลดประมาณ 20% เลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับสำหรับลูกค้าทุกคนแล้วก็มี
หันไปอีกรอบแต่มองเข้าไปใน
ของรางวัลอะไรอีกสิทธิพิเศษอีกเยอะนะครับ
กล้อง
ยังไงก็ ลองไปดูนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ ผมมา อยู่เบื้องหลังนะครับในการถ่าย photocall นะครับของ ละครเวทีนะครับ เล่นใหญ่ เล่นใหญ่นะครับ ชื่อละครชื่อตอนว่าอะไรนะ
The show must go on
The Show Must Go On นะครับ ที่จะเล่นวันที่
11 12 13 กรกฎาคม
11 12 13 กรกฎาคมนะครับ ใครสนใจก็สามารถหาซื้อบัตรได้แล้วนะครับ จะจัดแสดงที่กาดเธียเตอร์นะครับ ที่กาดสวนแก้วนะครับ วันนี้มาผมมาเป็น backup นะครับ ก็ได้รับผิดชอบนะครับในการเป็นดูแลเป็นคนคุมทีมนะครับสำหรับฝ่าย makeup นะครับ วันนี้เรากำลังถ่ายกันอยู่นะครับ
สุดท้ายห้าสี่สามสอง
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ อันนี้เป็นนางแบบ
ขออีกรอบขออีกรอบครับ สุดท้ายแล้วครับพี่ครับมา
นางแบบของเราสวยมาก แต่ว่าน่าจะคุ้นๆหน่อยนะครับ
ห้าสี่สามสองอ่ะ อีกทีครับ
ไม่ทันไม่ทัน นะครับ
พร้อมครับห้าสี่สามสองมา
เดี๋ยวเราขออนุญาตมาคุยกับนางแบบหน่อยครับ
ดีครับ
เป็นไงบ้างครับ
วันนี้ก็รู้สึกภูมิใจมากค่ะ
คุ้นๆไหมครับ
ที่ได้ทำภารกิจอะไรต่างๆที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะฮัลโหล
<laughs>
<laughs> เจอกันอีกครั้งแล้วนะคะอันนี้มาเป็นลุคใหม่นะคะ
เจอกันอีกแล้ว อ่า
ก็ใช้ไรกว่าเดิมมีแบบ
อ่า
มีผมยาวขึ้นแล้วตอนนั้นผมสั้นแล้วตอนนี้ ผมยาวเชลา
อันนี้มาในแนวของบรอดเวย์นะครับ
บรอดเวย์นะคะผลงานจะเป็นยังไงนะคะติดตามชมได้
ทั้งร้องทั้งเต้นเลยใช่ไหม
อูฟนี่ไม่บอกว่าจะเป็นยังไง
อุ๊บไม่บอก ต้องซื้อบัตรนะครับ
คือ
โอ้นม
อึดอัดมา
มาได้ยังไงอ่ะนม เข้าใจไหม
ฮะก็ดื่มเอา
<laughs>
ดื่มนมวันละนิด
เมื่อกี้ได้ยินไหมที่พูดเรื่องThe Face Shop เขาจะมาเปิด
เป็นยังไงนะคะโอ้
The Face Shop
จริงเหรอคะ
ใช่เขากำลังจะมาเปิดที่
ค่ะ
เชียงใหม่
อ่ะฮะ
เป็นไงบ้างเคยใช้ไหม
ไม่เคย
<laughs> ปกติใช้อะไร
ก็ ปกติใช้ผงวิเศษ
<laughs> ครับก็ใครที่เป็นแฟนของ The Face Shop นะครับ ก็ หลายอย่างที่ผมชอบเลยของ The Face Shop ก็คือจะเป็นที่ใช้อยู่ด้วยก็จะเป็นตัว
ค่ะ
base นะครับ base ของ
ค่ะ
The Face Shop ที่ดังมาก
คือดีดแล้วสามารถมีเสียงได้เลยอันนั้น
ๆอันนั้น base เอ้ย
เบรก
เบสใช่ไหมเบสเหมือนกันที่เป็นเครื่องดนตรีแต่อันนี้เป็นเบส
บี ค่ะ
พื้นนะครับรองพื้นใช่ผมชอบมากเบสสีเขียวสว่างมากโอเค
รองพื้น อืม ค่ะ
ชั้น G ใช่ไหมที่จะไปเปิด
ก็คงจะเป็นอย่างนั้น
น้องเมื่อกี้พี่เขาฝากข่าวมานะครับก็ยังไงแนะนำนะครับ
จ้า ค่ะ
ว่าเนี่ยอาจจะได้ไปเจอผมด้วยว่าผมก็จะไปวันเปิดเหมือนกันนะครับวันที่
อ่าฮะ
6 เมษายน
ค่ะ
วันที่ 6 เมษายนนี้ก็จะเปิดที่ห้างเมย่านะครับชั้น G อย่าลืมไปเจอกันนะครับ 10 โมงถึง
ไม่รู้ไม่รู้
กี่โมงนะ 10 โมงถึง 3 ทุ่มยังไงไปเจอกันได้ครับบ๊ายบาย
ค่ะ